สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า เฮ้ย ถ้าหุ้น rebound เราจะสังเกตได้ยังไงนะครับ ก็หลายๆคนนะครับเคยสงสัยไหมว่า เอ๊ะทำไม จังหวะนี้หุ้นลงมาอยู่ดีๆ แล้วมันก็เด้ง จังหวะที่มันเด้งเนี่ย มันมันจะไม่เป็นอะไรนะ ถ้าถ้าเรายังไม่ขายนะครับ แต่ประเด็นคือส่วนมากเราเราขายแล้วมันเด้งอะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยมันก็จะมีปัญหาต่ออีกว่า เฮ้ย แล้วมันเด้งจริงหรือเปล่า กลายเป็นว่าไม่กล้าเข้าไปซื้อนะครับ ไม่กล้าเข้าไปซื้อ เราควรทำยังไงดีนะครับ คือต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้า เราใช้ เอ่อ emotion นะครับในการในการคาดเดาราคาเนี่ย ส่วนมากมันจะผิดนะครับ ส่วนมากมันจะผิดเนาะ แล้วคราวนี้เนี่ยเราจะแก้ไขปัญหาได้ยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้คลิปนี้ผมจะมาบอกนะครับว่าเราใช้ หลักในการยังไง ในการตัดสินใจว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันมันมันจะมีการ เด้งนะ มีการ rebound ของราคานะครับนะอ่ะโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะเริ่มนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเค ก็อันดับแรกเลยนะครับก็คือว่าเรา อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะครับ คือว่าให้ดูกราฟ นะครับ เป็นการพิจารณานะ อันดับแรกคือดูจาก แท่งราคานะครับ โอเค เรามาดูกันนะ อันนี้คือ ถ้าเราดูแบบนี้เนี่ย คือ เอ่อ เราจะดูไม่ออกใช่ไหม เราจะดูไม่ออกนะครับ วิธีการแรก เราให้เปลี่ยนนะครับ แท่งราคาเนี่ยเป็น Heikin Ashi นะครับ จาก Candle เป็น Heikin Ashi นะ นี่เราก็เข้ามาที่ Trading View เนาะ แล้วก็เนี่ยครับ มันจะมี อันนี้คือแท่งเทียนนะ เปลี่ยนจากคำว่าแท่งเทียนให้เป็น Heikin Ashi ปึ้ง เห็นไหมครับ มันจะ ง่ายกว่าละเห็นไหม คือลักษณะนะครับ คือว่าถ้ามีการกลับตัวนะ เนี่ยครับ หรือว่ามีการเด้งเนี่ย มันจะเปลี่ยนจากสี สี time frame เอ้ย เทรนเทรนหลักเนี่ย เปลี่ยนสีนะครับ ยกอย่างเช่น เห็นไหม ปัจจุบันเนี่ย มันเป็นขาลงถูกไหมครับ มันเป็นสีแดง แล้วก็เขาก็เปลี่ยนสีเป็นสีเขียว เนี่ย ลักษณะแบบเนี้ย มีการ กลับตัว นะครับ มีการกลับตัว เปลี่ยนสีนะ นะครับ หรือแบบนี้ มันขึ้นมาอยู่ดีๆปื๊ด เปลี่ยนสีจากสีเขียวเป็นสีแดง เนี่ยคือการกลับตัวนะ แต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าไม่ได้หมายถึงว่าการเปลี่ยนแนวโน้มนะครับ หมายถึงว่าการคือการกลับตัวเฉยๆ นะ จากขึ้นเป็นลง จากลงเป็นขึ้นเนี่ย คือคุณสังเกตได้จากแท่งราคา เนี่ยคือวิธีการแรกนะ โอเคนะครับ แต่ถ้าบางคน โอ้ยไม่ถนัดอ่ะ ไม่ถนัดแบบว่า ไม่ถนัดดูไฮเคนอาชินะครับ วิธีที่สองคือ add indicator ที่ชื่อว่า parabolic S A R นะครับ parabolic S A R อืม add เข้าไปนะ ก็มาเพิ่มนะครับ นี่ตรง เอฟ เอ็กซ์ นี่นะ แล้วก็ เพิ่มคำว่า parabolic S A R นะครับ ปึ๊บ เนี่ยมันก็จะเป็นจุดไข่ปลาถูกไหม สังเกตเห็นไหม เดี๋ยวผมทำใหญ่ๆก่อน รูปแบบ ความหนามันปรับเปลี่ยนได้ไหม อืม ก็ไม่เป็นไร เอาประมาณนี้แล้วกัน คือเห็นไหมครับ เพื่อนๆจะเห็นไหม เนี่ย คือถ้ามันมีการ กลับตัวนะครับ มีการกลับตัวของทิศทางเนี่ย ของ ของแนวโน้มเนี่ย มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ คือ เนี่ย คือถ้าเขาลงอยู่ดีๆ ถูกไหม time frame หลักเนี่ย ของเขาลงลงมาเรื่อยๆ ปื๊ด เนี่ย ถ้าลงเนี่ย ถ้าลงนะ ราคาเนี่ยจะน้อยกว่าซา เนี่ย ราคาเนี่ยมันจะอยู่ต่ำกว่าจุดไข่ปลาถูกไหม ถ้ามีการเปลี่ยนแนวโน้มนะครับ จุดไข่ปลาจะเปลี่ยนทิศ เห็นไหม จากอยู่ข้างบนมันจะสลับมาอยู่ข้างล่าง เห็นไหม นั่นหมายความว่าอะไร มันก็จะมีการเปลี่ยนแนวโน้ม เปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่นะครับ มันก็เด้ง เห็นไหม เด้ง หรือบริเวณตรงนี้ เห็นไหมครับ มันเด้งอยู่ดีๆ เนี่ย มันเด้งอยู่ดี เปลี่ยนจากซามาอยู่ ข้างล่างมาอยู่ข้างบน มันก็เปลี่ยนแนวโน้มเป็นลง เห็นไหมครับ เนาะ อันนี้คือวิธีการที่สองนะครับ คือใช้ซาในการบอกว่า เฮ้ย มันเด้งหรือเปล่า อะไรเงี้ยนะครับ อ่า อันดับที่สามนะครับ ผมจะแนะนำเป็น indicator ที่ ทุกคนเคยใช้กันเนาะ อันดับที่สาม ใช้ตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ใช้ เอ็ม เอ ซี ดี ปึ้ง แล้วก็เปิดปึ๊บ เอา เอ็ม เอ ซี ดี ขึ้นมา เห็นไหมครับ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย เรามาสังเกตดูดีๆนะครับ เห็นไหมครับ คือถ้าเขามีการเด้งหรืออาจจะมีการกลับตัวเนี่ย ลักษณะคือ เห็นไหม จากสีแดง เขาจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ อ่า เห็นไหม เนี่ยครับ นี่ เขาลงมาใช่ไหม ลงปื๊ดแบบนี้ อันนี้ก็เป็นช่วงสีแดงถูกไหมเนี่ย สีแดง ปึ้ง มีการกลับตัวเป็นขึ้น เนี่ยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียว เห็นไหม นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ คือเขาจะเปลี่ยนสีนะครับ อ้างอิงนะครับ ถ้ามีการสลับสีเนี่ย ก็จะเปลี่ยน เห็นไหม หรือตัวนี้บริเวณนี้ บริเวณนี้นะครับ ช่วงนี้เนี่ย เนี่ย ลงมาตลอด ลงปึ้ง มีการเปลี่ยนสี เห็นไหม ตรงนี้ก็เด้ง เห็นไหมครับ เด้ง นะครับ ได้สามวิธีแล้วเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้สามวิธีนะ คือลองเอาไปใช้ดูนะครับว่า เฮ้ย วิธีไหนเหมาะกับเรานะครับ โอเค วันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ เอาไปดูนะครับว่า เฮ้ย วิธีการเด้ง การกลับตัว การ rebound เนี่ย เริ่มต้นเนี่ย มันทำได้อย่างไร ดูได้อย่างไร สังเกตยังไงนะครับ หนึ่งคือดูจากแท่งราคานะครับ เปลี่ยนจาก candle ให้เป็น Heikin Ashi หรือไม่ถนัดดูแท่งราคาก็ใช้ ซา นะครับ ถ้าราคานะครับ จากจุดเดิมเนี่ย ราคาอยู่ใต้จุดไข่ปลา แล้วมาเปลี่ยนเป็นราคาสูงกว่าจุดไข่ปลา นั่นก็เป็นการกลับตัว หรือราคาสูงกว่าจุดไข่ปลา แล้วอยู่ดีราคามาอยู่ใต้จุดไข่ปลา ก็กลายเป็นเปลี่ยนเป็นแนวโน้มจากขึ้นเป็นลง ถูกไหมครับ หรือเราใช้ เอ็ม เอ ซี ดี with Hist นะครับ ก็ถ้าสีของ Histogram เนี่ย จากสีแดงนะครับ สีแดงมาเรื่อยๆปุ๊บ แล้วเปลี่ยนสีเป็นสีเขียว นั่นหมายความว่าอะไร มันจะมีการกลับตัวจาก ทิศทางขาลงเป็นทิศทางขาขึ้น นะครับ หรือ จากสีเขียวนะครับ histogram เป็นสีเขียวตึ๊ดๆๆมา แล้วเปลี่ยนสีเป็นสีแดง นั่นหมายความว่าอะไร มีการกลับตัวในทิศทางขาขึ้น เป็นทิศทางขาลงนะครับ อันนี้หมายถึงว่ากลับตัวเฉยๆ ไม่ใช่การเปลี่ยนแนวโน้มนะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อยากได้ค่าคอมแบบพิเศษก็สามารถกดคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็คนที่อยากได้การบ้านหุ้นนะครับ ก็สามารถ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เหมือนกันนะครับ โอเค วันนี้คงประมาณนี้ครับ